แหมยาวเหยียดจริงๆนะฮะรถสินค้าเจ็ดสองสอง ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อครับผ่านสถานีคลองไทรไปแล้วครับ รถเร็ววันนี้หกเจ็ดกรุงเทพกันตังผ่านมะลวนนะวันนี้ เจ สี่ห้าห้าสอง ผ่านแล้วครับขบวนหนึ่งหกเจ็ด แหมต้นมะพร้าวสวยงามจริงนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวัดแหลมไผ่นะครับในบริเวณตำบลมะลวน อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยในขณะนี้ก็ยังมาอยู่บริเวณเสาเข้าด้านทิศเหนือสถานีมะลวนครับ รถด่วนแปดสิบห้ามาแล้วครับ ฮิตาชิสี่ห้าสองศูนย์ทำขบวนครับ โอ้อัดมาเต็มที่ครับแปดสิบห้าของเรา เข้าสู่สถานีมะลวนเป็นที่เรียบร้อยครับรถด่วนแปดสิบห้ากรุงเทพนครศรีธรรมราชครับ ขณะนี้ด่วนพิเศษ สี่สิบ เข้าทางหลีกมะลวนนะครับ วันนี้ขบวน สี่สิบ มีกำหนดหลีก สี่ห้า นะ ถึงสถานีมะลวนแล้วนะครับ สี่สิบ มีหลีกกับขบวน สี่สี่ห้า ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพก็จอดอยู่ที่ทางที่สองสถานีมะลวนนะครับ โดยก็มีกำหนดหลีกกับขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า กันที่สถานีมะลวนในวันนี้นะครับ นี่นะครับมาสามคันนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมตอนขบวน สี่สี่ห้า เข้าสู่สถานีมะลวนต่อไปครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมะลวนที่นี่สถานีมะลวนโปรดแยกชานปลายทางที่หนึ่งขณะนี้รถท้องถิ่น สี่สี่ห้า ต้นทางสถานีชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ สำหรับขบวนรถคันนี้เมื่อออกจากสถานีมะลวนไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีมะลวนในนามของการรถไฟไทยต้องขออภัยในความล่าช้าของขบวนรถมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอขอบคุณครับ
โอ้ไฟไม่ดับที่กับช่อง ขับรถท้องถิ่นที่ สี่สี่หก ชุมทางหาดใหญ่ชุมพรออกจากสถานีมะลวนแล้วนะครับขบวน สี่สี่หก วันนี้ใช้เป็นรถจาก อัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องเดิมพลาสติกเลยนะฮะ โอเร่งออกจากสถานีมะลวนไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเป็นขบวนสินค้าที่ เจ็ดสองหนึ่ง ต้นทางจากสถานีชุมทางบางซื่อไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ทำควรผ่านในตอนสถานีคลองไทรถึงตอนสถานีมะลวนนะครับผม ตอนนี้สัญญาณเตือนก็ดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แหมยาวจริงๆนะครับ วันนี้ใช้เป็น จี อี เอ ทำขบวนนะครับ หมายเลขควันดำเลยนะ สี่ห้าหกศูนย์ครับ ผ่านไปแล้วครับขบวนสินค้าเจ็ดสองหนึ่งชุมทางบางซื่อชุมทางหาดใหญ่ครับทำขบวนผ่านในตอนสถานีคลองไทรถึงตอนสถานีมะลวนครับ รถเร็วที่หนึ่งหกแปด กันตังกรุงเทพผ่านโค้งคลองไทรครับ ใช้เป็นฮิตาชิเลยนะสี่ห้าศูนย์สี่ครับ ท้ายขบวนเข้าหมายเรียบร้อยดีครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกแปดกันตังกรุงเทพ วันนี้ใช้เป็นฮิตาชิสีฟุ้งฟริ้งนะสี่ห้าศูนย์สี่ทำขบวนเลยครับ